ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับยังคงอยู่กับ Honda Wave 110i นะครับที่มีอาการสตาร์ทติดยากแตะเบรกรถดับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มต้นคลิปให้เพื่อนๆสังเกตไฟที่เรือนไมล์ดีๆนะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟทำไมเป็นหลีๆวูบๆแบบนี้นะครับ แต่เมื่อผ่านไป 30 วินะครับไฟกลับสว่างขึ้นมาเฉยเลยนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับว่านะครับสำหรับเวฟ 110i คันนี้ที่เราได้ทำการไล่ตรวจเช็คแก้ปัญหาอาการขับมาดีๆวูบดับนะครับสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็ไล่อาการมาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอว่านะครับมีอาการแตะเบรกแล้วรถดับนะครับรถวูบดับเพราะอาการแตะเบรกนะครับซึ่งเราก็ได้ทำการวายสายเช็คหลอดไฟเป็นที่เรียบร้อยไม่มีอาการไฟช็อตแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับผมก็ได้ลงทุนไปทำการซื้อ ECU นะครับมือ2มาทำการ test นะครับ ก็เสียเงินไปแล้วนะครับก็ยังไม่จบงานนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับอะไรอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับเราได้ทำการ test แล้วก็ นำมาสลับสับเปลี่ยนกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคอย นะครับหัวฉีดนะครับ แผ่นชาร์จ ECU นะครับเราได้ทำการ ไปถอดอีกคันหนึ่งมายำมาสับกันลองดูแล้วรวมไปจนถึงลิ้นเร่งนะครับก็ยังไม่จบอาการนะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้นะครับผมได้ทำการซื้อปั๊มติ๊กมานะครับจะเป็นปั๊มติ๊กยี่ห้อไหนนั้นนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูยี่ห้อช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับถ้าใส่แล้วจบนะถ้าใส่แล้วจบไปดูยี่ห้อปั๊มติ๊กตอนท้ายคลิปแต่ถ้าใส่ไม่จบแล้วไม่ขอเปิดเผยยี่ห้อเด้ออุบไปก่อนนะครับเอานะครับผมจะทำการสตาร์ทเครื่องแบบไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับก็ผลปรากฏว่านะครับสตาร์ทติดง่ายนะแบบไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะประมาณ 3-4 ทีก็ติดแล้วนะครับ สำหรับปั๊มติ๊กตัวนี้ที่เอามาใส่นะซึ่งนะครับใส่เข้าไปปุ๊บก็รู้ได้ถึงความแตกต่างนะครับว่าปั๊มติ๊กตัวนี้กับปั๊มติ๊กตัวเดิมกับมอเตอร์ตัวเดิมที่เคยเปลี่ยนไปนะครับ ปั๊มติ๊กเดิมที่มากับรถนะครับกับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปมีอาการใหม่แล้วสตาร์ทติดยากมากนะครับเพื่อนๆนะครับยากหลายยากแห้งพี่น้องนะครับแล้วทีนี้นะครับในเคสก่อนนะครับในปั๊มติ๊ก ติดรถมากับปั๊มกับมอเตอร์ปั๊มติ๊กที่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปนั้นนะครับเมื่อติดเครื่องขึ้นแล้วนะครับกดเบรก นะครับรถจะดับทันทีเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้นะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วนะครับต่อไฟหน้าไปแล้วนะครับ และก็ได้ทำการแตะเบรกนะครับ ผลปรากฏว่ารถไม่ดับนะครับเพื่อนๆนะบ่แม่นสิคือระบบพี่น้องจบงานได้บ่นี่นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะจบงานได้ไหมนะครับเดี๋ยวสรุปงานให้เบิ่งให้ฟังให้ชมกันนะครับ นะครับทีนี้นะครับผมทำการเปิดไฟเลี้ยวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดไฟเลี้ยวนะครับต่อไฟหน้านะครับแตะเบรกนะครับเติมเข้าไปพี่น้องนะครับอัดเข้าไปทุกระบบเลยนะครับเอาให้เป็นเหมือนรถ standard เลยนะครับ นี่นะครับรถก็ยังไม่ดับนะครับเพื่อนๆรถก็ยังไม่ดับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาส่องที่ไฟท้ายก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่า ผมถอดหลอดไฟเบรกออกนะครับ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับท่านใดที่จะเม้นเข้ามาว่า แล้วทำไมไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับในการ test รถเราจะต้องทำให้รถเป็น standard นะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับการแก้ปัญหาโดยเอาแบตเตอรี่มาใส่นั้นนะครับถ้าเกิดว่ารถฟิวส์เขาขาด นะครับถ้ารถฟิวส์เขาขาดแบตเขาเสื่อมเขาก็ขับไม่ได้สิครับเพื่อนๆใช่ไหมนะครับดังนั้นเวลาเราซ่อมรถเราต้องไล่ระบบกลับไปเป็น standard ให้มันได้นะครับ เผื่อลูกค้าแบตหมดเผื่อลูกค้าแบตเสื่อมเผื่อ ฟิวส์ลูกค้าขาดด้วยนะครับเราจำเป็นจะต้องไล่ระบบแบบ ไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับเพราะว่ารถเวฟ110i นี้นะครับไม่ใส่แบตเตอรี่ก็ต้องสตาร์ทติดได้ขับขี่ได้เป็นปกตินะครับเพื่อนๆนะสำหรับเวฟ110i นะ ทีนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวต่อไฟหน้าแตะเบรกนะครับรถก็ยังคงนะครับ ติดเครื่องได้เป็นปกติดีนะครับเครื่องยนต์ไม่ดับนะครับเพื่อนๆอันนี้หลอดไฟท้ายเขาขาดนะครับตั้งแต่เดิมแล้ว นะครับหลอดไฟท้ายเขาขาดอยู่แล้วอันนี้เราไม่ซีเรียสนะครับ ก็นะครับมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับจากมอเตอร์ปั๊มติ๊กที่ผมซื้อมาเปลี่ยนกับ นะครับ ปั๊มติ๊กที่มากับตัวรถนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับก็สรุปงานได้เลยนะครับว่านะครับเกิดจากปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวสรุปงานให้ฟังช่วงท้ายคลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลย นะครับว่า เราจะมาทำการวัดแรงดันปั๊มติ๊กตัวนี้กันนะครับปั๊มติ๊กของใหม่นะครับที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับยี่ห้อนี้ตัวนี้นะครับแรงดันปั๊มติ๊กเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา test แรงดันปั๊มติ๊กกันเบิงนะครับเบิงน้ำกันพี่น้องเบิงเอานะครับ เอานะครับ 3.29 บาร์นะครับค้างบ่ค้างบ่ค้างบ่นะครับอ้าวรอบแรก กับบ่ค้างแต่ว่าก็ยอมรับได้อยู่นะครับแล้วรอบที่2ครับพี่น้องค้างบ่ นะครับรอบที่2ก็ยังบ่ค้างอยู่พี่น้องนะครับก็ นะครับแต่ว่าก็ยังรับได้อยู่นะครับมันไม่ลงหมดนะครับเอารอบที่3พี่น้องรอบที่3ค้างเว้ยบ่พี่น้องบัดนี้อู้นะครับ แสดงว่านะครับน้ำมันเข้าไปทำความสะอาดไปชะล้าง สิ่งสกปรกที่ไปติด ชุด regulate นะครับทำให้ regulate สามารถกักแรงดันได้ก็ถือว่าผ่านนะครับถ้าแรงดันกักได้อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 บาร์นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ เอานะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการประกอบปั๊มสักนิดนึงนะครับผมเห็นเพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับประกอบยังไงใส่โอลิงใส่ยากๆนะครับโอลิงเก่านะครับมักจะบวมนะครับโอลิงเก่ามักจะบวมดังนั้นก็ให้ไปซื้อโอลิงตัวใหม่มาใส่ก็แล้วกันนะครับในการใส่ประกอบโอลิงนั้นนะครับประกอบปั๊มนั้นนะครับ ให้ทาจระบีเด้อนะครับทาจระบีเด้อพี่น้องอย่าไปทากาวผมเห็นหลายเคสโอ้ยทากาวมาเวลาคนอื่นเขาถอดซ่อมเขาถอดบ่ได้ครับพี่น้องนะครับเขางัดบ่คืน นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าไปใส่กาวเลยนะครับก็เอาจระบีทาแล้วก็ดันลงนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการดันลงก็นี่ตัวที่นี่แหละครับพี่น้องตัวที่ดันเนี่ยดันแบบนี้นะครับดันซ้ายดันขวาดันหน้าดันหลังเดี๋ยวก็ลงเองครับพี่น้องทาจระบีนิดนึงนะครับพอลงไปปั๊บก็สอดตัวล็อกเข้ามาแบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับ หลังจากที่นะครับ เราประเมินหน้างานแล้วว่านะครับการที่เราใส่ปั๊มติ๊กตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าสตาร์ทติดง่ายแตะเบรกแล้วรถไม่ดับนะครับโดยที่เราไม่ใส่แบตเตอรี่ นะครับก็ถือว่าน่าจะจบงานได้แล้วแหละนะครับแต่นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับไปดูกันนะครับว่าปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ แต่บ่บอกราคาเด้อพี่น้องเพราะว่าราคาแต่ละพื้นที่บ่คือกันเด้อนะครับเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อนะครับของปั๊มติ๊กตัวนี้กันนะครับนี่ยี่ห้อนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ยี่ห้อที่ไปซื้อมานะครับสำหรับปั๊มติ๊กเวฟ110i คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อของแท้นะครับตีตาไคหินนะครับ ของแท้ตีตาไคหินของแท้ตัวนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับเพื่อนๆของแท้เบิกศูนย์นะ ย้ำนะครับระหว่างแท้เบิกศูนย์กับแท้อะไรร้านอะไรนะครับดูดีๆอันไหนแท้อันไหนไม่แท้นะครับเพราะว่าร้านอะไรนะครับมีของก๊อปปี้ด้วยนะครับแต่ร้านอะไรบางร้านก็ไปสั่งของแท้มานะครับ ของแท้จริงๆนะครับถ้าร้านอะไรไปสั่งจากศูนย์มาราคาจะแพงกว่าที่ศูนย์นะเพราะว่าเขาไปสั่งที่ศูนย์มานะครับเขาก็ต้องมาบวกราคาเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงภาษีนะครับเพื่อนๆก็นะครับ ราคาอาจจะสูงกว่าที่ศูนย์บริการสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าปั๊มแท้ราคาถูกกว่าศูนย์บริการไม่ใช่แล้วล่ะนะครับพิจารณาเอาเด้อ นะครับ ทีนี้นะครับของแท้นะครับโลโก้เขาก็จะเป็นสีแดงซีดๆนะครับไม่ใช่สีแดงสดไม่ใช่สีแดงเงานะเป็นสีแดงอมส้มมีเม็ดมุกนะครับซีดๆนะครับเพื่อนๆดู โลโก้ดูดีๆนะครับแล้วก็จะมี ลายน้ำนะครับเป็นรูปตัว H อยู่นะครับมุมบนขวานะครับในพื้นสีขาวนะครับเพื่อนๆก็ ดูได้เลยนะครับแต่ถ้ามองเห็นแบบชัดเจนก็คือไม่ใช่แล้วล่ะนะครับเป็นกระดาษถ่ายเอกสารมานะถ้ามองเห็นรูปตัว H ชัดเจนนะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของปั๊มเห็นไหมนะครับอันนี้โครงสร้างของปั๊มนะครับย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างของแท้กับของเทียมนะครับ ของ อย่าใช้คำว่าของเทียมเลยนะครับของท้องตลาดหรือว่าเกรดเทียบก็แล้วกันนะครับ ของเกรดเทียบนะครับหนึ่งพลาสติกจะเป็นหลวมๆพลาสติกจะบางนะครับ พลาสติกหลวมพลาสติกบางนะครับเวลาเราประกอบมันจะหลวมมันจะไม่ค่อยเข้าที่นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เจอสำหรับปั๊มติ๊กเกรดท้องตลาดก็คือ เสือปั๊มติ๊กตัวบนกับตัวล่างมีระยะฟรีเยอะนะครับ เวลาปั๊มติ๊กสร้างแรงดันสูงๆนะครับปั๊มติ๊กนะครับจะมีโอกาสถอยหลังออกมานะครับ ถอยหลังออกมาทำให้เกิดอาการ น้ำมันรั่วบริเวณคอปั๊มนะครับ เพราะว่าปั๊มมันขยับถอยหลังออกมา อันนี้ก็ฝากไปพิจารณาแก้ไขด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะใช้ของเกรดเทียบนะ แล้วก็การกักแรงดันนะครับ อะไรเกรดเทียบนี้นะครับจะกักแรงดันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะสรุปงานให้เพื่อนๆนะครับ สาเหตุของ รถเวฟ110i คันนี้ที่มีอาการขับไปแล้ววูบดับนะครับ อาการวูบดับเกิดจากเวลาเราแตะเบรกนะครับ เวลาเราแตะเบรกปั๊บนะครับ ไฟไม่พอนะครับ ไฟไม่ไปเลี้ยงปั๊ม ไฟไปเลี้ยงปั๊มไม่พอนะครับทำให้นะครับรถมีอาการ วูบดับ เพราะว่าปั๊มติ๊กสร้างแรงดันน้ำมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ไฟไปเลี้ยงปั๊มไม่พอนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนนะครับสาเหตุที่ว่าไฟไปเลี้ยงปั๊มติ๊กไม่พอนะครับ ในขณะที่เราทำการแตะเบรกนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะเปิดไฟเลี้ยวนั้นนะครับเพื่อนๆผมเคยเจอเคสนี้ในเวฟ125 ตัวแรกๆเลยนะครับ เวลาขับไปนะครับ เปิดไฟเลี้ยวแตะเบรกรถจะเลี้ยวนะครับรถดับครับรถดับล้อหลังล็อกนะครับ ผมล้มมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็นะครับคิดได้นะครับ ก็เลยมา นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่านะครับ รถคันนี้มีอาการเครื่องหลวมนะครับ รถคันนี้มีอาการเครื่องหลวมดังนั้น รอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องไม่ถึง รอบเครื่องไม่พอนะครับ รอบเครื่องไม่ถึง 1,900 รอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้สร้างกระแสไฟ สร้างกระแสไฟชาร์จขึ้นมาน้อยสักนิดนึงนะครับ ก็นะครับอาจจะความเสื่อมของอุปกรณ์ด้วยตามอายุด้วยนะครับ กระแสไฟที่สร้างขึ้นมานั้นนะครับ รถคันนี้สามารถสร้างกระแสไฟชาร์จ นะครับ ออกมาใช้งานได้เพียงแค่ 13.4 โวลต์นะครับ 13.4 โวลต์นะครับ เร่งเต็มที่ได้ที่ 14.2 โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับค่า standard นะครับของรถทุกชนิดนะครับ ไฟชาร์จจะต้องอยู่ที่ 13.8 โวลต์ถึง 14.8 โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนะครับไฟมันขาดไปประมาณ 0.4 โวลต์นะครับ 0.40 โวลต์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยทำให้นะครับเกิดการแย่งกระแสไฟกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่านะครับไอ้ปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กที่ติดมากับตัวรถนะครับ น่าจะมีอาการช็อตไฟ ช็อตภายในมอเตอร์นะครับ ซึ่งดูจาก อาการนะครับไฟที่แสดงบน เตือนใหม่เมื่อกี้นะครับมีอาการเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟมันจะวูบวูบหายไปสักพักแล้วก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ส่วนมอเตอร์ปั๊มติ๊กตัวที่ผมซื้อมานะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กชนิดแรงดันสูงนะครับ ซึ่งสามารถสร้างแรงดันได้สูง ถึงนะครับ 4.5 ถึง 5.5 บาร์เลยทีเดียวนะครับทำให้นะครับแรงดัน การสร้างแรงดันที่สูงก็ย่อมต้องกินกระแสไฟเพิ่มขึ้น นะครับกว่าปกติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ในเคสนี้นะครับผมจึงสรุปงานได้ว่านะครับมอเตอร์นะครับของเดิมเสียนะครับมีการกินกระแสมอเตอร์ ปั๊มติ๊กนะครับที่ผมซื้อมาใส่ตัวใหม่นะครับกินกระแสสูงนะครับเพราะว่าเป็นมอเตอร์แรงดันสูงนั่นเองนะครับทำให้นะครับตัวรถสร้างกระแสไฟขึ้นมาน้อยนะครับทำให้เกิดอาการแย่งไฟกันในขณะที่เราแตะเบรกนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเคสนี้นะครับผมขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ จะจบไม่จบเดี๋ยวรอดูกันไปอีก 4-5 วันนะครับเพื่อนๆอ่ะถ้าไม่จบยังไงจะอัปเดตคลิปมาอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆ